สวัสดีลูกค้าร้านณัฐวุฒิแทร็กเตอร์ จังหวัดกาฬสินธุ์ทุกทุกท่านเลยจ้า ร้านของเราจำหน่ายอุปกรณ์การเกษตรครบวงจรทุกๆชนิดเลยจ้า บ่ว่าจะเป็นเครื่องรถไถนาเดินตาม มีทั้ง อี ที อาร์ ที โครงรถไถนาเดินตาม มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกชนิดเลยจ้ะ ร้านเราจำหน่ายอุปกรณ์คาดผาน ล้อเหล็ก ล้อยาง ล้อเดฟก็มีเด้อจ้า มีครบวงจรเลย ลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้ก็สามารถมาเลือกมาชมอยู่ร้านเราได้เลยเด้อจ้าเด้อ ถ้าลูกค้าท่านใดอยู่ห่างไกลจากร้านเรา ทางร้านเราก็มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านทุกจังหวัดเลยจ้า ร้านเราอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ อยู่ติดกับถนนขอนแก่นโพนทองเลยจ้า เปิดทุกมื้อเลยจ้า บ่มีมื้อหยุด จันทร์ฮอดอาทิตย์เลยจ้า เวลาเปิดตั้งแต่แปดโมงจนฮอดห้าโมงแลงเด้อจ้า หรือลูกค้าท่านใดอยากโทรมาสอบถามก่อน สองเบอร์ด้านล่างเลยเด้อจ้าเด้อ แม่ค้าฝากกดติดตาม กดไลก์กดแชร์เพจให้นำแหน่เด้อจ้า